무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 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 무궁화
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็พบกับคุณครูโต้งนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับ ก็วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนของเราในเทอมนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือหนึ่งก็คือไม้แบดมินตันนะครับ อย่างที่สองอย่างที่สองก็คือเป็นลูกแบดมินตันนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ ถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่นะครับ ก็ให้ใช้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีรุ่นพี่อาจจะมีพี่เราที่เรียนมาก่อนแล้วนะครับ เราก็ใช้ของ ที่มีอยู่แล้วก่อนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า เราใช้นะครับเพื่อเป็นการ เรียนรู้นะครับ เราไม่ได้ใช้เพื่อการแข่งขันหรือเล่นเป็นอาชีพนะครับ ดังนั้นเอาแค่พอใช้ได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ จะมาสอนในเรื่องของการจับไม้แบดมินตันนะครับ ว่าเราจะจับ กันอย่างไรและมีวิธีจับแบบไหนกันบ้างนะครับ มาดูอย่างแรกเลยครับในการจับไม้แบดมินตันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการจับแบบ hammer นะครับ การจับแบบ hammer หรือการจับแบบค้อนนั้น ลักษณะการจับนะครับก็คือการ กำไม้นะครับ กำไม้อย่างนี้เลยนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่งในการจับไม้แบดมินตันนะครับ ส่วนแบบที่สองในการจับไม้แบดมินตันก็คือการจับแบบ V shape นะครับ สำหรับการจับแบบ V shape นะครับ จะคล้ายคลึงกับการจับแบบ hammer นะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่นะครับ จะใช้นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ในการ ควบคุมไม้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า จะมีรอยนะครับ ก็จากการที่คุณครูเป็นคนที่ชอบจับแบบ V shape นะครับ วิธีจับนะครับ คล้ายๆกับแบบ hammer เลยนะครับ จับแล้วใช้มือสอง สองนิ้วในการประคองไม้นะครับ นิ้วชี้และนิ้วโป้งนะครับ อันนี้ก็คือการจับแบบ V shape นะครับทำไมถึงเรียกว่าการจับแบบ V shape นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากด้านหลังตรงนี้มันจะเหมือนรูปตัว V นะครับ เขาจึงเรียกว่าการจับแบบ V shape นั่นเองนะครับ อ่า สำหรับการจับไม้นะครับ ก็มีอยู่สองแบบด้วยกันอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้ ระดับในการจับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะครับ การจับไม้สามระดับ นั่นก็คือจะมีการจับแบบ ไม้สั้นก็คือหัวไม้นะครับด้านบนอย่างนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถเล่นลูก ได้รวดเร็วนะครับสามารถตีได้เร็วนะครับ ระดับที่สองจะอยู่ตรงกลางนะครับจะอยู่ตรงกลางกลางไม้ประมาณนี้นะครับ และระดับสุดท้ายระดับที่สามก็คือ ด้านท้ายนะครับจับตรงท้ายไม้อย่างนี้นะครับข้อดีของการจับ ตรงท้ายนะครับ ส่วนท้ายของไม้นะครับข้อดีก็คือ มันจะสามารถตีลูกได้อย่าง รุนแรงนะครับ แต่แบบที่สองที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะครับ จับบริเวณกลางไม้นี้นะครับมันสามารถเลื่อนนะครับไปจับหัวหรือจับท้ายไม้ได้นะครับอันนี้ จะเป็นข้อได้เปรียบของการจับแบบตรงกลางนะครับ อ่ะ สำหรับ การจับไม้นะครับแล้วก็ระดับของการจับ นะครับก็ครูก็แนะนำ ประมาณนี้ก่อนนะครับในส่วนของวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกนะครับ การสร้างความคุ้นเคย ไม้แล้วก็ลูกแบดมินตันนะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยนั่นเองนะครับอ้อ ลืม อบอกวิธีการเช็คนะครับว่าเราจับไม้ถูกหรือไม่นะครับ เวลาจับไม้นะครับสังเกตให้ดีนะครับ สันไม้จะชี้ไปด้านหน้านะครับเวลาจับจะเป็นอย่างนี้นะครับสันไม้ชี้ไปด้านหน้าแล้วจับกำดูนะครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนจับแล้วไม้อยู่ในลักษณะนี้นั่นแสดงว่าเราจับผิดนะครับจับไม่ถูกต้อง หมุนให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับกำไม้กำหมัดชี้ไปด้านหน้านะครับ สันไม้จะชี้ไป นะครับอ่ะโอเค สำหรับการฝึก การสร้างความคุ้นเคยกับลูกแบดมินตันนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างด้วยกันก็คือไม้แล้วก็ลูกแบดมินตันนะครับสำหรับลูกแบดมินตัน อ่ามันก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทที่ใช้ขนไก่ เป็นวัสดุในการทำนะครับส่วนอันนี้จะเป็นในประเภทที่สองนะครับจะเป็นลูกพลาสติกนะครับตรงนี้จะเป็นยาง นะครับซึ่งที่ครูใช้เพราะว่ามัน ให้ความคงทนมากกว่านะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นลูกขนไก่นะครับอันนั้น เวลาที่เราตีไปสักพักนะครับตัวขนไก่มันก็จะหลุดออกนะ ซึ่งเวลาที่เราเลือกใช้หรือเลือกซื้อนะครับเราก็ต้องดูที่ความคุ้มค่าของมัน ถ้าเป็นลูกที่เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดหน่อยนะครับ ออยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับแล้วแต่ ยี่ห้อแล้วก็เกรดของมันนะครับแต่ถ้าเป็นลูกขนไก่ ก็อยู่ที่ประมาณลูกละสิบ บาทนะครับ หรือสิบห้าบาทประมาณนี้นะครับ ถ้าเราซื้อลูกในราคาที่แพงใช้ได้นาน แต่ถ้าซื้อลูกถูก ก็ มันก็จะใช้งานได้ไม่ค่อยนานนะครับแต่ถ้าเราไม่รักษาซื้อมาแพงทำหายนั่นก็ไม่ต่างจากเราซื้อลูกถูกๆเลยนะครับดังนั้นให้เราเลือกซื้อตามความเหมาะสมนะครับถ้าเรารู้จักรักษาเราก็สามารถซื้อลูกที่มีราคาสูงจะได้ใช้งานให้คุ้มค่าได้ นะครับอ่ะโอเค สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้แบบฝึกที่จะให้นักเรียนไปฝึกเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับลูกแบดมินตันนะครับก็คือการ ตักลูกแบดมินตันจากพื้นนะครับ ในการเล่นแบดมินตันนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องใช้ข้อมือในการเล่นนะครับเวลาตีนะครับ ดังนั้นวันนี้จะเป็นการฝึกข้อมือไปในตัวแล้วก็เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกแบดมินตันนั่นเองนะครับวิธีการ ในการฝึกนะครับ วางลูกแบดมินตันลงกับพื้นนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าพอวางเสร็จแล้วปุ๊บให้เรายืนนะครับอยู่ระหว่างกลางของลูกแบดนะครับ อ่าใช้ไม้นะครับวางด้านข้าง วางด้านข้าง แล้วค่อยๆตักขึ้นมานะครับ ค่อยๆตักขึ้นมาดูตัวอย่างนะครับวางด้านข้าง แล้วตักขึ้นมานะครับ ดูปึ๊บให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเขาเรียกว่าการตักลูกแบบหน้ามือนะครับ หน้ามือก็คือถ้าใครที่ถนัดขวา หรือถนัดซ้ายก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราตักหน้ามือนั่นก็คือตักลูกเข้าหาเข้ามาข้างในตัวเองนะครับ ตักเข้ามาข้างในตัวเองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ การตักลูกแบบหน้ามือ วางลงด้านข้างตักเข้ามาข้างในนะครับ วางตักขึ้นนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับแบบที่สองแบบที่สองก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเป็นการตักลูกหลังมือนะครับจะ สลับกันกับเมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่นี้เราตักลูกเข้ามาด้านในใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นการตักแบบหลังมือ เราจะตักออกด้านนอกนะครับวิธีการก็เหมือนเหมือนกันครับแต่ว่าเราสลับฝั่งจากเมื่อสักครู่ อยู่ฝั่งนี้เนาะ พอมาหลังมือเราต้องตักออกด้านนอกก็ต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะครับวิธีการก็คือตักเหมือนกันเลยลูกช้อนลูกขึ้นมานะครับอันนี้อาศัยจังหวะนะครับอาศัยจังหวะและการควบคุมลูกแล้วก็ข้อมือที่ดีนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ตักขึ้น อ่าให้อยู่ได้ในลักษณะนี้ นะครับ ซึ่ง <clears throat> วันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝาก ให้เราไปฝึกการตักลูกนะครับ เอาหน้ามือก่อนก็คือการตักลูกเข้ามา ข้างในหาตัวเองนะครับ ให้ได้คนละ ห้าครั้งนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากคนละห้าครั้งนะครับ ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนกันหน่อยนะครับ เมื่อเราคุ้นเคยแล้วเราก็จะสามารถตักได้ง่ายขึ้น นะครับ อ้อห้ามนะครับ ห้ามเวลาที่เราฝึก จับไม้ต้องวางในลักษณะนี้นะครับ บางคนลักไก่ หมุนมาอย่างนี้เลย แล้วก็ช้อนขึ้นไถขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ วางในลักษณะนี้นะครับ วางแล้วตักขึ้นมาบิดข้อมือขึ้นมานะครับอ่ะ สำหรับวิชาแบดมินตันของครูโต้งนะครับ วันนี้ฝากเรา มีหนึ่งงานนะครับ ก็คือให้เราอัดคลิปวิดีโอการตักลูกด้วยหน้ามือนะครับ ส่งใน Google Classroom นะครับจำนวน ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ห้า ครั้งด้วยกันนะ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้วิชาพละศึกษากับคุณครูโต้งก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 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 무궁화.